ศึกคุ้มครองฝัน ศึกคุ้มครองแดนฝันตัวแรกกล่องสุ่มสัตว์วิญญาณ ล่าแต้มเก็บของรางวัลกิจกรรมวันแรก skin ถังซาน ไปลุยกันเลยครับ หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับกิจกรรมใหม่นะครับ skin แดนฝันของถังซานอาวุธลับสมัยไหร่ถังซานย่านะครับ เป็น skin ชุดแต่งงาน แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับศึกคุ้มครองแดนฝันนะครับ โดยทีมที่เราจะเลือกเล่นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆคนนะครับ แต่สัตว์วิญญาณที่จะแนะนำให้เล่นเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวครับ คือตัวนี้นะครับ วานอน3กรงเล็บ ถ้าหากว่าเราอยากเล่นแบบ safe safe นะครับ เล่นแบบ safe safe โอเคโอเคสบายสบาย วานอนตัวนี้ช่วยให้เราเล่นได้ง่ายกว่าครับ เพราะว่า มันจะทำให้ เกจของฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายไปนะครับ คือตัดเกจฝั่งตรงข้าม เราจะไม่โดน ulti ฝั่งตรงข้าม เราจะเล่นได้หมด turn ทั้งหมดครับทำ damage ได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยจะทำได้ตาม ทีมที่ปั้นเอาไว้เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้ครับ นี่ CP เขาแนะนำไว้นะครับ ก็คือน้องพยักวายโยเนี่ยจะเป็นตัว damage แล้วก็เป็นตัวที่เรียกให้เพื่อนออกมาโจมตีทำ stack ถือว่าเป็นตัวที่ดีครับ วันนี้จารย์เลือกเป็นพยักวายโยไปแล้วกันเนาะ ใครจะเลือกลิงก็ได้นะครับสำหรับทีมที่อยู่ในระดับกลางๆ ทีมที่ใช้นะครับ จารย์ใช้เป็นทีมนี้เลยนะครับ เสือหลงนะครับก็ 2121 แต่ว่า 3 ดาวเหลือง <laughs> 3 ดาวเหลืองนะอย่าหวัง damage เยอะนะครับ แล้วก็จะเป็น status เป็น damage นะครับ ถังซานอาวุธลับนะครับ เบนจามาศนะครับ status เนี่ยเป็น damage จารย์ว่าอยากจะลองเสี่ยงดวงดูอะ status เป็น ความเสียหายคีไปเลยครับ ลองเสี่ยงดวงดูลองเสี่ยงดูดูนะโหอู่ครับ 2111 นะ status นี่เป็นความเร็ว หรือว่าเป็นเลือดก็ได้นะ คือแล้วแต่เราอะแบ่งๆไปก็ได้นะครับ ลองดูว่าทีมเราไหวแค่ไหน เวน่านะครับ 1221 เลย status เป็นเลือด เอาไปยืนเป็นตัวทำ stack แล้วก็มาละ0 1121 นะครับ status เป็นเลือด ไม่ต้องออกเร็วมากหน้าที่ของเขานะครับ นี่คือทีมที่จานเลือกจะเล่นไปในกิจกรรมวันนี้ วิธีการเล่นมันไม่ยากครับ ถ้าเราเนี่ยอาวุธรับแรง stack ดีนะครับ พยายามทำ damage ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ เพราะว่า สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ย แต้มเนี่ยมันก็เกินหลอด มันอยู่ที่ว่าเราจะเอารางวัลอันดับหรือเปล่าที่เป็นพวกกรอบพวกเศษ SSR อะไรพวกเนี้ย ถึงมันไม่ได้เราเก็บของรางวัลในกิจกรรมได้หมดก็ยังดีนะครับสำหรับคนที่ของไม่ได้เยอะนะ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีของมากมายก่ายกองกันเยอะ อย่างตัวจานเองเนี่ยจานก็คิดว่าของจานก็ไม่ได้มากนะ เอาจริงๆ ก็อยู่ในระดับแบบ
机关无尽，
กลางๆนะครับ
克敌不休。
อุ้ยตีตัวถูกอ่ะ เนี่ยคือมันหวังในการเล่นเยอะคุณอาจจะต้องเล่นหลายรอบถ้าอยากได้ damage แบบสูงๆสุดๆอ่ะ ถ้าหากว่าทีมไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดอะไรนะ เพราะอย่างที่จานเล่นเนี่ย จานสังเกต damage แต่ว่า เอ้ย
当以雷霆还之。
มันมีช่วง damage ที่มันน่าจะดีกว่านี้ น่าจะแรงกว่านี้ แต่บางรอบก็ทำ damage ได้แบบดีมาก เพราะว่า ม่อนมันตีตัวถูก นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ลิงอันนี้ก่อน
飞天神爪。
เราพยายามตีตัวกลางให้แตกครับ ถังซานอาวุธลับเลย
你的影子已经背叛了你。
รับขึ้นมา ตีธรรมดา เวลาติดบาดเจ็บสาหัสแล้วเราก็ ง่ายๆครับทำ damage
如此，
แค่นั้นเอง
当以雷霆还之。
นะครับ ขอแค่เขาติดบาดเจ็บสาหัส stack ที่2ที่เป็นความสามารถ passive ติดตัวก็จะทำงานทันที คือไม่ต้องหวังให้หัวหน้าออก skill ก็ได้
飞天神爪。
เอามายิงบาดเจ็บสาหัสเฉยๆ เนี่ยมันตีเนี้ย อ้าวตีถูกตัวครับ ถ้าตีตัวกลางเนี่ยถือว่าดีเลยนะ ถือว่าแจ่มนะครับ เพราะว่า เราจะได้เขาเรียกว่าอะไรอะทำ damage ได้อย่างสบายใจ โอเค อันนี้ก็
如此，
ยิงครับโอ้โห
当以雷霆还之。
มันโจมตีมั่วนะครับ อ้าว โจมตีตัวกลางหลายครั้งอยู่ ถือว่าสวยครับ โอเค เราก็ยิงไปเลย เบนจาม่าก็ยังไม่ได้เก็บ stack ครับ อ่ะ เก็บสักที แล้วเราก็ยิงครับ
机关不尽，
จบ
克敌不休。
ใครไม่มีควบคุม2ตัวเนี่ย ใช้เป็น สูตรขาวมาได้นะ เห็นคนเล่นสูตรขาวกันเยอะ ครับหวังเพื่อนยิงครับ
机关无尽，克敌不休。
ตัวแรกไม่ถูก ตัว2ไม่ถูก แต่ว่ายิงไฟถูก เสือหลงก็ตีไม่ถูก เบนจาม่าก็ตีไม่ถูก อ้าว ตีบาดเจ็บตัวนี้ถูกอยู่ ยิงเลยอย่างนี้ เตะไปเลย โอเค ทำ stack ครับ ในรอบนี้เนี่ยเราลง skill 4 ไปเลยก็ได้นะครับ ติด 20%
如此，当以雷霆还之。
เสือหลงชอบไปตีตัวไหนเนี่ย
如此，当以雷霆还之。
โอเค สวยตายพอดี 160 กว่าแต้มนะครับ อันนี้ขนาดจานมีอาวุธลับ 5 ดาวแดงตัว 4 ดาวแดงนะ ไม่ต้องไปเอ่ยถึงคนที่มีของไม่เยอะเลยครับ
飞天神爪。
อ๋อ ตีไม่ถูกตัว ไม่ถูก ไม่ถูก อยากให้เขาตีตัวหลักนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นผลดีกับเราอะเวลาตีตัวหลัก อุ้ยมาตีหน้าหน้าทำไม
服从我，好吗？
ติดอันนี้ไว้ก่อนครับ เอาลืมกด skill 4
机关不尽，克敌不休。
คือเราคิดว่าเราจะฆ่าเขาไม่ได้ก็ save อย่าให้เขามาฆ่าเราอะ โอเค ตัวกลางติดบาดเจ็บสาหัสแล้ว ยิงเพิ่ม stack ครับ
雷天神爪，
เบญจมาศโอ้โห
机关不尽，
ถังซาน
克敌不休。
ตอนนี้เขาติดอยู่นะครับ ติดไอ สถานะ
如此，
Chaos
当以雷霆还之。
ของหน้าหน้า ในช่วงนี้เนี่ยเราต้อง รีบเก็บเกจหน้าหน้าคืนมา โห เปลือง turn เยอะเหมือนกันนะ damage เราไม่เยอะเนี่ย
雷天神爪，
10% ครับ ตีธรรมดาเพราะว่าจะให้ถังซานรับ reset อาวุธให้เต็มหลอดเห็นไหม
梨花阵。
เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ ใส่ไปก่อนครับ
如此，当以雷霆还之。
ตีไม่ถูกตีลูกน้อง ถ้าตีตัวหลักจะดีให้มันติดสัก buff หนึ่งก็ได้ buff อะไรก็ได้ ติดบาดเจ็บสาหัส สวย ต้องให้ buff อะ จะได้จัง
为什么你不敢直视我？
ติด Chaos 1 turn ก็ยังดีครับ ซื้อเวลาครับซื้อเวลา
雷天神爪，机关不尽，
ซื้อเวลาให้เราทำ damage ไปก่อน
克敌不休。
เอ้าลืมตีด้วย skill โอเค
机关不尽，
เผื่อว่ามีใครไปตีตัวหลักที่เป็นบาดเจ็บสาหัส
克敌不休。
โอเค ตีแล้ว หน้าหน้าตี หน้าหน้าตีเองเลย ตีไปครับ
雷天神爪。
ใส่ไปครับ ตอนนี้ turn เราเหลือ 42 แล้วนะ damage ก็ยังดูได้ไม่เยอะมากนะครับ อาจจะต้องนั่งเล่น แบบในวันนี้ ถ้าว่างๆก็แบบนั่งเล่นหลายๆรอบ โอเค
如此，当以雷霆还之。如此，当以雷霆还之。
ทำ damage ตอนนี้เกตเขามีแล้วครับ
机关不尽，
ตอนนี้เนี่ยโอกาสที่เขาจะ
敌不休。
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฆ่าเราได้1ตัว สูงมากนะครับ เพราะว่า skill มันแรง อยู่ที่ว่ามันจะใส่ตัวไหน โอเค อุ้ยใส่สัตว์วิญญาณถือว่าดีครับ อันนี้ถือว่าสวยเลย เพราะว่าถ้าใส่ตัวหลักเราเนี่ย
如此，
โอกาสที่เราจะแตกมันสูงมากครับ
当以雷霆还之。
turn 25 turn เราช้าเกินไปแล้วครับ
飞天神爪，
Reset อาวุธครับ
机关不尽，
turn อยู่ 20 turn เองโอ้โห
不休。
รอบนี้ถือว่าช้านะครับอ่ะมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับแต่รอบนี้ก็ดูดีนะถ้าเทียบจากหลายๆรอบที่ลองได้เล่นมานะครับ รอบนี้เนี่ยถือว่าไม่น่าเกลียด แบบจนเกินไป
你逃得掉吗？
กด stack 4เลยครับหวังว่าให้เขาติด Chaos โอเค Chaos turn เดียวก็ยังดีครับ
如此，
15 turn สุดท้ายนี้เราต้องรีบทำ damage นะครับ
雷霆还之。
ทำเท่าที่ทำได้ไปเลย
如此，
ซัดไปเลยครับ
当以雷霆还之。机关不尽，
ติด Chaos ซื้อเวลาได้1 turn
敌不休。
แต่จริงๆต้องซื้อเวลา turn หน้าไม่ได้ซื้อเวลา turn นี้นะต้องซื้อเวลาตอนที่เขาต้องการเกรด
雷霆神爪。
เต็ม 2เหลือ10 turn ครับ มันก็ต้องลองเล่นไปหลายๆรอบดูนะทีมมันก็ประมาณนี้ครับไม่ได้ แตกต่างไปจากนี้สักเท่าไหร่ อย่างที่บอกว่ามัน หวังพึ่งปัจจัยอะไรหลายๆอย่างเยอะนะครับ3 turn สุดท้ายครับ ถึง200ไหม
雷霆还之。
3 turn สุดท้ายก็ โอ้ไม่ถึงอาวุธลับอ่ะ ถึงแค่ตัวนี้เองโอเค192ครับโอ้ถือว่าไม่เยอะ ได้260นะครับคือมันตัน275นะครับประมาณ270อ่ะ ค่ากลางของมัน ประมาณนี้อาจจะต้องมาลองเล่นกันหลายๆรอบใช่ไหมเขาก็ใช้ตัวประมาณเราแหละ มันก็หวังพึ่งปัจจัยดวงกันสักเล็กน้อย แต่เสียดายเสือหลงที่ ไม่ได้ปั้นเอาไว้ เยอะ มาลองกัน น้องริงจักจัก โจมตีตัวเดี่ยวไปก่อนจนถึง ตัวที่มัน เขียวๆ ตัวนี้ก็ยังวันช็อตโอเค ตัวนี้จำได้ว่าไม่วันแล้ว รับให้ถังซาน
你逃得掉吗？
ดูขึ้นมา
机关不尽，克敌不休。
บัฟเบนจาม่า แล้วก็
暴雨梨花阵。
ยิง โอเค ทุกครั้งที่ศัตรูใช้ลดแต้ม1ครั้ง damage วานอนเพิ่มขึ้น 10% สูงสุด 120% ใช้หรือว่าลดเกจวิญญาณ
灼烧直至爆裂吧！
ตัดเกต ยิง
如此，当以雷霆还之。如此，
โอเค
当以雷霆还之。
ทำ damage ไปเรื่อยๆครับ มันขึ้นอยู่กับสัญลักษณ์ที่เราซื้อ buff ไว้ด้วยนะ ถ้าไม่ซื้อ buff damage อาจจะได้ไม่เยอะนะครับ ถ้าใครเนี่ยเล่นแค่แบบ เอ้ย เขาเรียกว่านะ เอา เขาเรียกว่าเอาแต้มจนได้แค่ของรางวัลครบอะ ได้แค่ของรางวัลครบเนี่ยมันได้นะ ไม่ต้องไปแบบซีเรียสต้องแต้มตันก็ได้นะครับ
机关不尽，
ถ้าไม่ได้หวังรางวัลติด
克敌不休。
top เยอะ แต่อย่างน้อยๆ ถ้าสามารถติด top 50 ได้ก็จะดี
机关不尽，克敌不休。
top 50 ที่ควรจะเป็น
旋风疾袭。
คือความจริงเนี่ยเปลี่ยนน้องหัวอู่ให้เป็นตัดเกตก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่มพลังให้วานอนเพิ่มมากขึ้น ครับตัดใจไปก่อนตุ๊บตี แล้วเราก็ ดึงครับดึง turn มา ให้เราได้เล่นอยู่คนเดียวโอเคตัดเกตมัน ยิงครับ
如此，当以雷霆还之。
ถ้าใครจะใช้หมาเนี่ยจะแนะนำว่าเหมาะกับทีมที่
如此，
damage ค่อนข้างดีแล้วนะครับน้องหมา
当以雷霆还之。
โอเค ตัดเกตหมดเขาก็ไม่มีเกตใช้พลังวิญญาณเราก็ยืนกันสบายขึ้นครับมันก็ติดปกติเฉยๆ
地狱魍魉，
ยิงครับ
机关不尽，
damage หลักอยู่ที่ถังซานอาวุธลับอย่างเดียวนะเบญจมาศก็
敌不休。
ถือว่าใช้ได้แต่ก็ยังไม่แบบ
暴雨梨花阵，
ถือว่า จี๊ดจ๊าดมาก
让风吹散一切阴霾。
เกตเราเยอะ สวย อย่างที่เห็นครับก็ เล่นลิงเนี่ย ถือว่าโอเคนะ อุ้ยไม่ตัดเกตเขาด้วย
化为灰烬吧！
ดึงลิงกลับมาก่อน ตัดเกตโอเค เวลาตัดเกตแล้วเขาไม่มีเกตใช้พลังวิญญาณเราก็ สบายขึ้นนะครับสบายใจมากขึ้นในเวลาเล่น
机关不尽，
มันจะมีหมากับ
敌不休。
ลิงนั่นแหละที่คนเลือกเล่นกันเยอะ แต่จะแนะนำว่าลิงเหมาะสำหรับ คนที่ไปลองได้แล้วเรา สู้เขาไม่ได้นะครับแล้ว
你的影子已成为他的。
ตัวตายบ่อยอะไรเงี้ย ลิงดีกว่า อุ้ย สูตรขาวจะแตก
机关不尽，克敌不休。暴雨梨花阵。
ไม่ตัดด้วย รอบนี้ต้องตัดโอ้ไม่ตัดบมอุ้ยเกือบแตกหัวอู หัวอูเกือบแตก
烧直至爆裂吧！
如此，当以雷霆还之。
รอบนี้ก็ไม่แตกหรอกเลือดมันอะเยอะจัด
如此，当以雷霆还之。
旋风急袭！
โอเค ไปตีตัวที่ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับเราก็ได้นะเพื่อน
机关不尽，克敌不休。
ตีธรรมดา
你逃得掉吗？
โอ้เปลือง turn อยู่เหมือนกันนะ reset อาวุธ
暴雨梨花阵。
เดี๋ยวลองเล่นให้ดูทั้งลิงทั้งหมานะครับ อย่างที่เห็นเลยที่ให้ลองให้ดูเลย โอ้ตัดเกตเขาไม่ติดเลย ยิง
如此，当以雷霆还之。
แต้มจะสู้หมาไม่
机关不尽，
ค่อยได้
克敌不休。
แต่ช่วยให้เราเล่น ได้ง่ายเพิ่มมากขึ้น เตะดีกว่า
万鬼哭嚎！
ตัดเกตไป 192 ครับ ถ้าเราไม่ตายเลยก็อย่างที่บอกนะครับ เราจะได้แต้มเพิ่มขึ้นเป็น 258 นี่ก็ไม่น่าเกลียดนะ แต้มตันที่ 275 หากกำลังมองหาร้านเติมเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์ ที่ประหยัดและรวดเร็ว ขอแนะนำ Stella Gold Plus ไม่ว่าจะเติมเพชรหรือเติมแพ็คไหนก็คุ้มค่า บริการดีเติมรวดเร็ว ช่วยให้คุณประหยัดสบายกระเป๋า แล้วเล่นเกมอย่างสบายใจ มาเป็นที่หนึ่งในโลกวิญญาจารย์กับ Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับศึกวันแรกก็ดูยากเลยใช่ไหมมองเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า กิจกรรมเนี่ยมันยากขึ้นเรื่อยๆ นี่วันแรกนะครับ นี่คือวันแรกวันต่อไปอาจจะง่ายขึ้นก็ได้จังก็จำไม่ได้มันนานมากแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกด sub กดไลค์กันเอาไว้นะสำหรับกิจกรรมนี้มีอะไรเล่นๆดีๆ ก็มาเก็บกิจกรรมกันไว้ได้นะครับ264 แต้มก็ดูไม่น่าเกลียดนะ ห่างจากแต้มเต็มเนี่ย10 กว่าแต้ม อาจจะมานั่งเล่นเผื่อฟุกดวงก็ได้ คือตอนที่จันได้ 264 แต้มเนี่ย คือจังหวะนั้นมันมาตีตัว support จานพอดี คือถ้ามันบอสมันไปตีตัวที่มันเป็นตัวแข็งๆอ่ะ เราก็ยังยืนได้แล้วเราก็ทำ damage ได้ต่อ มันหวังพึ่งปัจจัยเยอะๆสำหรับคนที่ของไม่ได้เยอะมากนะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โชคดีมีชัยครับ